ผมจะอธิบายให้ฟังนะ ว่าทำไมให้อาจารย์ รุ่นคิดทบทวนกับตัวเองว่า ยึดอะไรเป็น core value หรือยึดอะไรเป็นสิ่งที่ เป็น คิดว่ามันมีคุณค่าของการดำรงตนในความเป็นมนุษย์เนี่ย แต่ละคนจะมีการ ยึด อาจจะเหมือนกันบ้างต่างกันบ้างนะครับแล้วแต่ การเลี้ยงดู แล้วแต่ท้องถิ่นที่เราเกิดมาประวัติศาสตร์ของชุมชนประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษ นะครับรวมทั้งอาจจะไปค้นพบบนเส้นทาง ระหว่างการ พัฒนาตัวเองระหว่างความเจริญเติบโตยึดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา ตรงนี้นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า being being ก็คือการดำรงความเป็นคน สภาวะความเป็นคนของเรา ความเป็นคนของเราเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่การยึดถือ core value ตรงนี้คุณค่า การดำรงอยู่ของคนเนี่ยมันอยู่ที่ยึดถือคุณค่า ความหมายของชีวิต นะครับ คนที่เขียนเรื่องนี้ ชื่อ Man's Search for Meaning ชื่อ Viktor Frankl เป็น จิตวิทยาชาว ออสเตรีย เขาเคยถูกจับเข้า ฐานกักกันของนาซีเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองตอนอายุเกือบเกือบสามสิบ พ่อแม่ภรรยาเขาเสียชีวิต เขาเนี่ยอยู่รอดมาได้ แล้วเขาก็ไปสังเกตดูคนที่มีชีวิตรอด ในค่ายกักกันซึ่งโหดร้ายทารุณมากถ้าใครเคยดูหนัง เรื่องค่ายกักกันนาซีเนี่ย แล้วเขาพบว่าอีกหลายหลายคนซึ่งมีชีวิตรอดเนี่ย ไม่ใช่คนที่ร่างกายแข็งแรงมากมายเท่าไหร่หรอก แต่เป็นคนซึ่งมี character แข็งแกร่ง คนที่มี character แข็งแกร่งคือมี meaning of life รู้ว่ามีชีวิตไปทำไม อยู่ไปเพื่ออะไร ท่ามกลางความยากลำบากเรื่องต่างๆไม่ยอมพ่ายแพ้ นะครับเพราะเขาค้นพบ meaning of life คุณค่าและความหมายของชีวิต ทำให้ character เขา ดำรงอยู่ได้ เพราะ character มันสร้างบุคลิกภาพ บางอย่างขึ้นมานะครับ อันนี้ชัดเจนไหมครับ เพราะฉะนั้นการสนทนาที่ชวนตั้งคำถามเนี่ย ว่าท่านยึดอะไร นะเป็น core value นั่นคือมี meaning ของท่าน ในการเป็นตัวตนที่ดำรงอยู่ของท่าน ไม่ว่าท่านจะดำรงตำแหน่งเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่แก่นแท้ภายในของเรามันมีอยู่ ไอ้แก่นแท้ภายในการค้นหาความหมายของชีวิตมีชีวิตไปทำไมมีชีวิตเพื่ออะไร นะครับมันก็จะส่งผลต่อวิธีคิดวิธีมองโลก วิธีคิดวิธีมองโลกเมื่อโลกมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราจะมีปฏิกิริยาต่อมันยังไง นะตรงนี้ตัวตนของเรามันจะแสดงออก เช่น ทนความเย้ายวนของอำนาจไม่ได้ ทนความเย้ายวนของเงินไม่ได้ยอมเลยช่างมันเถอะเอ้ยเขาก็ทำกันทั้งนั้นอัวก็เอาด้วยวะ มีเยอะแยะ อย่างนี้เราจะพบ ในจำนวนข้าราชการจำนวนมาก เฮ้ยไม่ทำก็โง่ นะ ไม่ไหลตามน้ำ โง่เปล่าๆอุดมการณ์ไม่เห็นมีอะไรเลยกัดฟันกินเกลือไปเปล่าๆเชย เขาทำกันหมดแล้ว ไอ้นี่ตัวสำคัญ นะครับวิธีคิดเราจะรับมือ กับกระแสของโลกกระแสโน่นนี่นั่น ถ้า being ของเราไม่แข็งแกร่งพอเราก็ต้องไหลไปตามกระแสนี่แน่นอน แต่ถ้า being แข็งแกร่งพอไม่ไหลไปตามดีไม่ดีไหลทวนอีก ทวนน้ำไม่ยอมเป็นปลาตาย แต่เป็นปลาที่จะว่ายทวนน้ำ นี่คือ being คิด รู้สึก คิดและรู้สึกต่อเรื่องราวต่างๆนะครับ คิดและรู้สึกต่อเรื่องราวต่างๆและเมื่อคิดต่อรู้สึกต่อเรื่องราวต่างๆมันก็นำไปสู่การกระทำ นำไปสู่ doing คิดเรื่องโครงการนี้โครงการนั้นนี่อย่างผมดูเนี่ยผมพรรคพวกหลายคน นะครับ เมื่อแต่ก่อนเคยใฝ่ฝันสมัยสิบสี่ตุลาอยากเห็นประเทศไทยเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น นะพอเสร็จแล้วพอเข้าไปอยู่ในแวดวงการเมือง ก็ไหลตามกระแสการเมืองเข้าไป นะชัยวัฒน์ถ้าผมไม่ทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมก็แพ้เลือกตั้ง ผมก็ต้องยอมไปกับเขาไปอย่างนั้นพอยอมไปนานๆเข้าก็กินไปกับเขา นะ นะครับนึกออกไหมไอ้ความใฝ่ฝันสมัยสิบสี่ตุลาทิ้งหมดแล้ว นะครับ มันโครงการหลายโครงการซึ่งไม่ควรจะทำเนี่ยก็ทำ เพราะว่าโลกมันเป็นอย่างเงี้ยสังคมมันเป็นอย่างเงี้ย นึกออกไหม นี่คือ meaning of life โยนทิ้งมันเลย แต่หลังจากนั้นในชีวิตผมก็ไม่รู้ว่า ก่อนจะตายจะนึกอะไรขึ้นมาได้หรือไม่แล้วแต่มนุษย์แล้วแต่คน แต่ผมก็เจอคนอีกจำนวนไม่น้อยตลอดชีวิตไม่เคยเป็นอย่างอื่นยืนหยัดหนักแน่นจนถึงวันสุดท้าย ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คนคนหนึ่งที่ผมเคารพนับถือและในในชีวิตได้ กราบท่านพบกับท่านก็คือท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ท่านรักชาติ เหนือสิ่งอื่นใดผมยืนยันได้ รักชาติเหนือสิ่งอื่นใดถึงแม้ตัวเองจะต้องโชคร้าย ต้อง ลี้ภัยต่างประเทศเพราะถูกรัฐประหารหลายคนอาจารย์ป่วยมีหลายคนเจอเยอะแยะ ถ้ายิ่งไปอ่านประวัติของเสรีไทย คุณจำกัดพลางกูลแต่งงานได้หกเดือน นะครับเป็นนักเรียนออกซฟอร์ด กลับมามาเป็นครูตั้งโรงเรียน ดรุโณทยาน อยากจะสร้างกุลบุตรกุลธิดาออกมาให้ดี นะครับ เป็นนักเรียนออกซฟอร์ดนะ แต่กลับมาเปิดโรงเรียน เพื่ออยากเห็นว่าเด็กไทยได้ก้าวหน้า ท่านแต่งงานได้หกเดือน อาจารย์ปรีดีหาใครไม่ได้ที่จะเป็นตัวเชื่อม ระหว่างกองกำลังเสรีไทยที่ในประเทศ ไปเชื่อมกับต่างประเทศเพราะต้องส่งข่าวไปเชื่อมอังกฤษอเมริกาทั้งหลายว่านี่เราไม่ได้ยอมญี่ปุ่นนะ มีกองกำลังเสรีไทยที่เกิดขึ้นนะ จะต่อสู้เพื่อจะให้มีพันธมิตรและเมื่อแพ้สงครามขึ้นมาประเทศไทยจะได้ไม่ถูก ชดใช้ค่าปฏิมาคำไง นะครับ คุณจำกัดผมไม่แน่ใจตอนนั้นท่านอายุยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดนี่แหละแต่งงานเสร็จได้หกเดือน รับภารกิจนี้เพราะต้องอาศัยคนเก่งคนฉลาด คล่องแคล่ว สามารถเชื่อมโยงพูดภาษาต่างประเทศได้อะไรได้หมด นะครับต้องเดินทาง ตั้งผมไม่แน่ใจจากนครพนมเดินเท้า เข้าไปในลาวเวียดนามจนกระทั่ง ไปถึงเมืองจีน นะครับนี่คนเหล่านี้เราไปอ่านประวัติเลย ลุงเตียงสิริขันธ์ทองอินภูริพัฒน์ ถวิลอุดล นะถวิลดาวเรือง นะครับไปอ่านดูชีวประวัติแม้กระทั่งชาวบ้านทั่วไปเนี่ยคือคนที่มี meaning of life ตลอดเวลา วันวิธีคิดและการกระทำของเขาเนี่ยเผชิญความยากลำบากอันตรายแค่ไหนก็จะไปเพราะว่า ความหมายชีวิตอยู่นี้ นะครับ ทีนี้งานของเราอ่ะ อย่างที่บอก งานเศรษฐกิจพอเพียง ก่อนที่เราเมื่อเราจะ doing ซึ่งเป็นโปรเจกต์เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย meaning of life ของเราคืออะไร การ thinking และ feeling ของเรา thinking คือวางแผนคิดเชื่อมโยงพูดกับคนคุยกับคนอะไรทั้งหลายกระทั่ง doing ออกมาเป็นโครงการนะให้กำลังใจครูสร้างทีมงานกับครูวางแผนขับเคลื่อนจัดหลักสูตรอบรมหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือ doing ทั้งหมด ถ้าไม่มีตรงนี้ ตรงนี้มันลอยครับ doing มันลอย รากมันไม่แข็งแกร่ง อันนี้ต่อให้ เราออกไปแล้ว ย้ายโรงเรียนแล้ว แต่โครงการถ้ามันแข็งแกร่งมันยังอยู่ และดีไม่ดีพอเราย้ายโรงเรียนเราก็ไปเติมศักยภาพให้โรงเรียนอื่นได้อีกจริงไหมครับ มันไม่ได้หยุดลงที่ อยู่โรงเรียนนี้ มันติดตัวเราไป อยู่ในชุมชน โครงการเศรษฐกิจพอเพียงก็ไปงอกได้ในชุมชนนึกออกไหมครับ ไม่ได้งอกในโรงเรียนงอกไปทุกที่ สำคัญตรงนี้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมต้องชวนคุยว่า เออ ทบทวนดูสิ Core Value ของท่านเนี่ยคืออะไร เมื่อท่านพบ Core Value ของท่านคืออะไรแล้ว นะครับ ภาพที่ท่านปรารถนา ภาพที่ปรารถนา นะครับ โรงเรียนเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ย ก็พูดง่ายๆถ้าภาษาทั่วไปก็คือ vision vision การที่โรงเรียนเป็นศูนย์เรียนรู้ของท่านเนี่ย คืออะไร มันต้องเยื่อมเชื่อมกับตัวตนของท่าน เพราะเราเป็นผู้กระทำ ผอ.เป็นผู้กระทำ รองผอ.เป็นผู้กระทำ ครูแกนนำเป็นผู้กระทำ ครูเป็นผู้กระทำ และนักเรียนเป็นผู้กระทำ นึกออกไหมครับ มันออกมาจากตัวเรา ไม่ได้ออกมาจากสยามกัมมาจล สยามกัมมาจลเป็นเพียงแค่ผู้มาชวนผู้มากระตุ้น นะครับ แต่สิ่งความสำเร็จอยู่ที่ตัวท่านหมด มันมาตั้งแต่ตรงนี้ ถ้าเป็นต้นไม้ก็นี่คือราก นะครับ เป็นต้นไม้นี่คือราก นะครับ อันนี้คือราก ของต้นไม้ และนี่คือลำต้น กิ่งก้าน กิ่งก้านสาขา ส่วน doing เป็นผลลัพธ์ เป็นดอกเป็นผลออกมา นี่คือ doing เป็นดอกเป็นผล จากราก ไม่มีรากก็อย่างดอกผลจะออกมาได้ยังไง เชิญครับ เอาโรงเรียนนั่งด้วยกันครับ แต่ละโรงเรียนนั่งด้วยกัน ตอนนี้เราจะหลังจากเรียนรู้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนคนนั้นคนนี้แล้ว เชิญกลับไปอยู่ในกลุ่มโรงเรียนครับ อาจารย์ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนนะ ผมจะบอกให้กระบวนการนี้ อย่าข้ามขั้น เพราะถ้าข้ามขั้น อาจารย์ก็จะไม่ได้ของจริง สิ่งที่เราจะไปให้ถึงเนี่ยก็คือ vision ของโรงเรียน ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ นะ แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นมันมีกระบวนการ ผมยืนยันเลยว่า ไม่มีวิสัยทัศน์ใด นะครับ ที่จะเป็นวิสัยทัศน์ที่แท้จริง ถ้าไม่เอาหัวใจของตัวเองออกมาพูด วิสัยทัศน์ไม่ใช่ประโยคเขียนสวยๆ แต่มันสิ่งที่หัวใจมันพบคุณค่าและความหมายของสิ่งนั้นนึกออกไหมครับ ไม่มีวิสัยทัศน์ใดที่ไม่ยืนอยู่บนความเป็นมนุษย์ ต้องเชื่อมความเป็นของตัวเองให้ได้ นี่คือความเป็น being อาจารย์ ผมได้ให้อาจารย์ได้นั่งครุ่นคิด นะครับ เรื่อง core value หรือคุณค่า หรือคุณธรรม หรือจริยธรรม หรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์จะเรียกเถอะ ที่มีความหมายต่อ ความเป็นตัวตนของตนเอง นะครับ ให้แต่ละคนได้ครุ่นคิด ก็อยากให้เล่า ให้ฟัง แค่ได้เล่าเนี่ย บอกคนละนาทีสองนาทีว่าสิ่งที่ตัวเองยึดถือเนี่ยคืออะไร ทำไมจึงยึดถือสิ่งนั้น คนเราจะยึดถือสิ่งไหนมันต้องมีเหตุผลใช่ไหม ไม่อยู่ดีไปยึดเอาดื้อๆ ต้องตอบคำถามว่าทำเราไปยึดมันทำไมอ่ะ ทำไมจึงมีความหมายต่อตัวเรา จริงไหมครับ ต้องตอบความหมายให้ตัวเองฟังได้ คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจไม่สำคัญ แต่ตัวเองรู้แจ่มกระจ่าง แจ่มกระจ่างต่อตนเองว่า ยึดมันไปทำไม ทำไมมันจึงมีค่า ทำไมจึงไม่โยนทิ้งเสีย แล้วไหลไปตามคนอื่นเขา อันแรกนะครับ เล่าให้ฟังในกลุ่ม หรือให้ฟังกันสองคนหรือสามคนก็แล้วแต่ หลังจากนั้น ให้แชร์กันในกลุ่มฟังว่า ตอนที่ตัวเองทำเรื่องวิสัยอยากเห็นภาพอนาคตชุมชนเป็นยังไงเนี่ย ช่วยเล่า ให้ในกลุ่มในโรงในกลุ่มโรงเรียนฟังอีกทีภาพอนาคตที่ตัวเองใฝ่ฝันอยากเห็นในชุมชนมันเป็นยังไง นะครับ vision ก็คือ ภาพอนาคตนั่นเอง มันมาจากคำว่า visual visual คือเห็นด้วยตา แต่เราไม่ได้เห็นด้วยตาแบบตาตานอก เห็นด้วยตาใน ตาในของเราจินตนาการเห็นภาพอะไร อันนี้คือ vision ภาพอนาคตที่เราปรารถนา เล่าเรื่องภาพอนาคตที่ปรารถนา ของชุมชนที่อยากเห็นก่อน นะครับ ไม่มีโรงเรียนใดนะครับที่มันอยู่หลุดออกจากชุมชน หลุดออกจากวัด หลุดออกมัสยิด หลุดออกจากโบสถ์ มันจะอยู่ใกล้เคียงกัน มันจะมีความสัมพันธ์กัน ใช่ไหมครับ เพราะผู้ปกครองพ่อแม่ก็ส่งลูกมาหาเรา นะครับ ไร่นาป่าลำน้ำ ซึ่งเป็นของชุมชน โรงเรียนก็อยู่แถวนั้น อบต อะไรทั้งหลาย โรงเรียนเราไม่ได้อยู่บนที่ลอยๆ มีรากมีเหง้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ต้องทำเห็นว่าเออภาพอนาคตของชุมชนที่เราเห็นวัฒนาเป็นยังไง นะครับ หลังจากนั้นอยากให้แต่ละคนได้เล่าเลยว่าเออ อยากเห็น ภาพอนาคต ของโรงเรียน ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงออกมาเป็นยังไง นะอยากเห็นสภาพแวดล้อมเช่นสนามหญ้าต้นไม้มีแปลงผักมีกระบวนการเรียนเห็นหน้าตาของเด็กเห็นบรรยากาศของครูที่มาทำงานกันอันนี้คือภาพนึกออกไหมครับภาพในที่นี้มันเป็นทั้งอะไรครับเป็นทั้งกายภาพเช่นสนามแปลงผักบ่อน้ำนะครับ เล้าไก่ เห็นห้องเรียน เห็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ครูกับครูครูกับ ภารโรงครูกับเด็ก ครูกับผอ.ผอ.กับทีมงานสิ่งเหล่านี้เป็นของจริงทั้งหมด เราอยากเห็นมันเป็นยังไง ภาพอนาคตที่เราปรารถนา พอนึกออกไหมครับ อ่ะ เชิญเลยครับ เริ่มจากตัวเราก่อนนะครับให้แต่ละคนเล่าก่อนทีละคนทีละคนใครจะเล่าก่อนก็ได้ นะเอาจาก core values ก่อนเพราะตัวเราเนี่ยยึดอะไรไว้มันจะ ไปปรากฏในบางเรื่องบางอย่างเราเห็นคุณค่าอะไรเห็นความหมายอะไรของชุมชนเห็นความหมายอะไรของเพื่อนร่วมร่วมงานเห็นความหมายอะไรต่อเด็กเห็นความหมายยังไงต่อนะครับเชิญเลยครับ